เออไป
เดี๋ยวโป๊กโป๊กไก่จะพาลง จ้าวิ่งวิ่ง วิ่งมาทุกคนวิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวผมคือบัตรตามมา เดี๋ยวอย่าอย่าย่างปืนอย่าย่างปืนอย่ายิงตรงขวา
วิ่ง สัตว์นี่เอาพระเจ้า แต่ผมออกไปไม่ได้มันมีปืน
ดักดักรอเลย
เอ๊ะ
เล่นได้ได้มามามาดักรอ
บนเขาอยู่บนเขานะบนเขาบนเขาตรงสลิงสลิง มันมันไม่เห็นอะเมื่อกี้ แล้วก็มาอยู่ด้านบนด้วยพี่มันอ้อมด้านบนอ่ะพี่ลองใครขึ้นด้านบนระวังเลย
Double kill.
ลูกพี่ไม่อยากจะกลับมาเล่นนะโอ้โหปอไก่ลูกพี่อืม
ไอ้โป้ยกุยอะ
รอเขากลับมาเล่นนะครับอืม
โป้ยกุยมึงเล่นเทนนิ่งกันเดี๋ยวอะมันไปทางจีดีแล้วไม่กลับมาแล้ว
โอ้กัน
ดูพี่ไม่กลับมาแล้ว
แต่ก็ต้องกลับครับแต่ต้องกลับครับเขาเขาสัญญาแล้วเขาสัญญาแล้ว
สัญญาสัญญาก็น่าจะอีกหลายอีกนานนะว่าสัญญา
สัญญาแล้ว นานนานแค่ไหนก็ผมก็ต้องรอครับรอเขากลับมาเป็นลูกแคนที่ดีครับ
โอ้โห ลูกแคนที่ดีจัด ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ขึ้นหนึ่ง
เก็บเหรียญไว้
Triple kill.
รวมเลย
จบทุกวงกันนะ
ไม่แตกเฉยเลย
นอกวงนอกวงพี่
Quadra kill.
นอกวงนอกวง
ฉันชนะ
อะไรนอกวง
ตลอด
Dominating.
สีผมแดงหรือส้มครับ แดงผสมส้มครับ สองสี แต่เดี๋ยวว่าจะแก้นะแต่เดี๋ยวรอดูว่าจะแก้สีอะไรขอใช้สีนี้กันสีนี้ก็สวยเหมือนกัน
เออทำไมอ่ะพี่
โอ้แม่งโกงอ่ะ เหรียญแม่งบั๊กมันอยู่หลังมันอยู่หลังอันเนี้ยรถรถไถอ่ะ น็อกละ เอาเหรียญชูเพื่อนเหรียญชูเพื่อน
Unstoppable. Rampage.
แค่มี
Killing spree! Killing spree!
ขอยาร้านเลย อ๋อมาหลอนอีก ป้า เดี๋ยวจะเดียว อยู่บ้านฟาร์มแน่เลยเจอไทย มาเดี๋ยวเอา เอ บี ศูนย์แบบยิงระยะไกลเข้าหัวแม่นด้วย โอ้ไม่วันละ แม่งยิงเก็บจัด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยววัดกลับมาใหม่ดีกว่า โอ้เป้ามันไม่ล็อกว่ะ สวย เป้ามันไม่ล็อกให้วะถ้าไว้ผมไว้ทรงผมเหมือนตัวละครที่เล่นก็หล่อ จริงๆมันเซตได้นะผมทรงนั้นนะแต่ผมขี้เกียจเซตอะมันใช้เวลาน่ะขี้เกียจ
I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.